สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาเที่ยว ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เช้านี้อากาศสดใสสดชื่น <laughs> สดใส สด สด สดใส สิเว้าไทยเว้าลาว อากาศดีดี รีสอร์ทก็งาม อืม โอเคอยู่เดะ ใกล้ๆภูเขา เสียงนก นกเอี้ยง ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็ไกล ก็งามอยู่เดะล่ะ เห็นบ่ อืม งามอยู่ ร่มรื่น เย็นสบาย ก็มาหาไหว้พระอีกจักหน่อยก็สิไปวัดทำบุญกัน ปกติก็มาการบ่อยแต่ว่าอำเภอทองผาภูมินี่บ่ค่อยมา เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กทมนั่นนะครับ ก็ส่วนมากก็สิมาเที่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนทำงานนำกัน เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ไป เช้าละ งามอยู่ ชื่อรีสอร์ทชื่ออิหยังดอก จำบ่ได้ ก็โอเคอยู่ งาม อากาศหนาว หนาวอยู่ อืม เสียงไก่ฮ้อง ไก่ขัน เอกอีเอกเอก อากาศเย็นสบาย จิบกาแฟไปสองแก้ว เสียงหยังวะ แค่นี้ล่ะเด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตคลิปลงให้เบิ่งใหม่ ให้ไปเที่ยวก่อน หวัดดี